ฐานะต่างๆซึ่งที่ดินเขาระวังความเหมืองสาธารณะนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับในส่วนของชาวบ้านที่มาต่างๆบักอะไรเงี้ยเลยขยันเลยสิบสองไร่ครับเก้าร้อยห้าสิบสองไลนข้างหลังเป็นเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะเหมือนกันหมดเลยครับคือ แปลงที่เท่าไหร่คะถนนเลขที่สองสี่สองหกย่างเช่นแปลงนี้ค่ะก็จะมีห้่ยสาธารณะประงสาน์สาระแล้วก็ครอบครองไม่ให้ราษดรเข้ามาใช้

ทำหน้าว่าละยิ้มหน่อยยิ้ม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 น่อย้านาขาวขึ้นบ้าง